ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่อง PC และอยากจะใช้งาน Windows เพื่อนๆจะทำไงครับ วันนี้ผมมีวิธีมาแนะนำแบบไม่ต้องมีโน้ตบุ๊กไม่ต้องมี PC ก็สามารถใช้งาน Windows ได้ด้วย การใช้งานในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ปัจจุบันเราจำเป็นต้องมีไม่ว่าจะเป็น PC ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงหรือการกระทั่งการทำงานในชีวิตประจำวันต่างๆนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดอย่างหนึ่งของผู้ใช้ PC ก็คือการลงทุนใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องลงทุนในการซื้อโน้ตบุ๊กซื้อ PC ถึงแม้หลายๆคนอาจจะบอกว่าผ่อน 0% 10 เดือน 20 เดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าบางคนไม่ได้จำเป็นจะต้องมีลักษณะของ PC เป็นของตัวเองหลายคนคงคิดถึง solution อื่นๆนะครับ เช่นบางคนมีเครื่องออฟฟิศ มีเครื่องสำนักงานก็คงแบบไม่ได้ซีเรียสกันนะ เพราะว่ามันใช้เครื่องออฟฟิศได้ แต่กับอีกหลายๆคนเนี่ยเขาอยากได้ PC ไว้สำหรับงานนึกง่ายๆก็คือนักเรียนนักศึกษา First Jobber นะครับ หรือกระทั่งคนทั่วๆไปที่อาจจะอยากมีลักษณะของ Cloud PC มาถึงตรงจุดนี้หลายคนอาจจะเริ่มงงแล้วอะไรคือ Cloud PC นะครับ Cloud PC นะครับก็คือการใช้งาน PC ในรูปแบบของ Cloud นะครับ เพียงแค่เรามีอุปกรณ์สำหรับการ access เข้า Cloud ปกติ Cloud ในชีวิตประจำวันจะนึกถึงอะไรครับ พวก Dropbox OneDrive นะครับ Google Drive ต่างๆ แต่นั้นมันทำได้แค่ฝากไฟล์โยนไฟล์ไปฝากแล้วเราสามารถ access เข้าได้ทุกที่ใช่ไหม แต่ว่าสำหรับ Cloud PC เนี่ยมันจะมีเหมือน Virtual PC ของเรานะครับอยู่บน Cloud ซึ่งเราสามารถใช้งานได้เหมือนโน้ตบุ๊กหรือกระทั่งเครื่อง PC ได้เลย แต่ว่าข้อจำกัดของมันนะครับก็จะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ต ถ้าเพื่อนๆเน็ตไม่แรงเนี่ยมันก็จะเกิดอาการ lag การค้างบ้างนิดหน่อยนะครับการกระตุกเป็นบางช่วง แต่ว่าข้อดีของมันก็คือจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าทุกอย่างมัน run บนคลาวด์นะครับ การ access ต่างๆเนี่ยมันต้องมีเรื่องของ authorize เรื่องของ user password อะไรต่างๆที่ security พอสมควร แล้วก็ยังมีเรื่องของการ backup ข้อมูลโน้ตบุ๊ก PC เวลา SSD เราพังใช่ไหมครับมันก็ศูนย์ไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นตัว Cloud PC เนี่ยเขาจะมีเรื่องของการ backup ไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานหรือฝากไฟล์ทำงานบน Cloud PC เนี่ยมันจะเรียกได้ว่าแทบไม่มีปัญหาที่ข้อมูลจะหาย ใช้คำว่าแทบนะ เพราะว่ามันก็มีโอกาสได้บ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย ต่อเดือนในการใช้งานที่ถูกกว่า ปกติเพื่อนๆผ่อนโน้ตบุ๊ก PC อย่างน้อยเดือนขั้นต่ำนะครับก็ต้องมีหลักพันขึ้นไป แต่สำหรับ Cloud PC วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทต่อเดือนนะครับ ปีนึงก็ประมาณ 3,000 นิดๆเท่านั้นเอง หรือถ้าอยากได้ประสิทธิภาพสูงขึ้น ก็จะมีราคาที่เป็น 499 นะครับ ปีนึงก็ไม่กี่พันนะครับ มันอยู่ในระดับที่เราสามารถจัดการจัดสรรได้แล้วกันนะครับ ถ้าเทียบกับราคาเครื่อง PC ที่เราต้องใช้ในแต่ละปีเนี่ยมันถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกมันก็มีข้อจำกัดบางอย่าง วันนี้ผมเลยมาขอแนะนำ AIS Cloud PC นะ ต้องบอกก่อนนะคอนเทนต์นี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์จากทาง AIS แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าผมเห็นในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทาง AIS เขาเปิดตัว Cloud PC แต่ว่าเพิ่งเปิดให้ใช้งานจริงๆเนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วผมก็เลยแบบไปเสาะหามาว่า เล่นแล้วใช้งานแล้วเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Cloud PC จริงๆอ่ะคล้ายๆ ถ้าใครเคยเล่นพวกลักษณะของซอฟต์แวร์ VMware นะครับ ก็คือการที่เราเอาเครื่องเรามาแบ่งเป็น Windows เป็น Linux ต่างๆ ที่เราสามารถรันบนเครื่องเราได้ แต่ว่าของ AIS Cloud PC เนี่ยเขาจะใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์1เครื่องที่มาแบ่งเป็นเหมือน section แต่ละ section ให้แต่ user แต่ละคน ซึ่งในเชิง Business เนี่ย AIS Cloud PC เขามีมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งมาเปิดให้สำหรับใช้งาน user ทั่วไปได้ใช้งานกันนะครับ ก็ใครสนใจก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการใช้สมัคร AIS Cloud PC นะครับเพื่อนๆต้องมีเบอร์ของ AIS หรืออินเทอร์เน็ตของค่าย 3BB ซึ่งเขาตอนนี้เขาเป็นเจ้าของเดียวกันใช่ไหมเราสามารถสมัครได้นะครับ การสมัครก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็สมัครตามเบอร์ของเราได้เลย มันจะมีให้สมัครเลยนะครับ ซึ่งใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่ตัว AIS Cloud PC ได้นะครับ เมื่อเราสมัครแล้วนะครับเขาก็จะมีลิงก์สำหรับให้เราสมัคร User Password เราต้องสมัคร User Password ก่อนนะเพื่อสำหรับการ Access เข้าไป เมื่อเรา Access เข้าไปแล้วเนี่ย การใช้งานตัวเครื่องเนี่ย มันเหมือนใช้งาน Windows เลย เราสามารถลงโปรแกรมต่างๆ ได้ สามารถดาวน์โหลด อัปโหลดไฟล์งานต่างๆ ได้นะ ดู YouTube ก็ยังได้ แล้วตัว Cloud PC ข้อดีของเขาคือเขามี authorize นะครับ ก็คือมีสิทธิ์ในการเข้ามา access ตัวเครื่องเราได้ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ อุปกรณ์ที่รองรับจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ เพราะเขามีตัวซอฟต์แวร์มาให้กับตัว Cloud Pocket PC ลักษณะนี้นะครับ ที่เราสามารถเข้าไป access ได้ ใช้งานเหมือนโน้ตบุ๊ก PC ทุกประการนะครับ มีลำโพงต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi Bluetooth ต่างๆ ใช้งานได้หมด หรือถ้าเพื่อนๆต่อบนโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย มันสามารถต่อเป็น 2 จอ 3 จอได้ด้วยนะครับ เขาสามารถ access เข้ามาเหมือนเราใช้งานของเครื่องเราเลยทีเดียว หรือถ้าใครใช้งานโน้ตบุ๊กเนี่ยมี Windows อยู่แล้ว อยาก access เครื่องนี้เป็นอีกเครื่องเป็นอีกหนึ่ง virtual หน้าจอเป็นอีกหนึ่งหน้าจอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะทฤษฎีมามากมายนะครับ การใช้งานอย่างที่ผมบอกว่าณปัจจุบันตอนที่ถ่ายทำสามารถใช้ผ่านตัว Cloud Terminal ตัวนี้กับโน้ตบุ๊กการใช้งานบนโน้ตบุ๊กไม่ยุ่งยากครับ อันนี้ก็คือโหลดโปรแกรมติดตั้ง Access เข้าไปเลย แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ทาง AIS เขาภูมิใจนำเสนอก็คือตัว Cloud PC ที่เป็นตัว กล่อง Terminal อย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นกล่องของ ZTE นะครับ ตัวจริงๆ ตัวกล่องก็คือเหมือนเราใช้พวกอะไรนะ Apple TV อ่ะคล้ายๆลักษณะนั้นนะ ก็คือเขาจะมีกล่องสำหรับ Access นะ จริงๆมีขนาดแค่นี้ แค่นี้เล็กแค่นี้เลยอ่ะแค่นี้เลยให้เห็นนะครับ กล่องก็พลาสติกธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต USB Type C นะครับสำหรับจ่ายไฟ HDMI นะครับตัวเต็ม แล้วก็ USB 3 พอร์ต แต่ว่าเป็น USB แบบ 2.0 นะครับ ขัดใจมากเลย นอกจากนั้นอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีพวกตัวอะแดปเตอร์นะครับ USB Type A to LAN อันนี้ Type A to LAN นะครับ แล้วก็ ตัว Type A to Type C สุดท้ายก็สาย HDMI ตัวเต็มนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,990 บาทนะครับ ใครซื้อก็ตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทาง AIS ออนไลน์แล้วก็ไปรับหน้าช็อปก็ได้ นี่ผมก็ไปรับหน้าช็อปมานะครับ มาลองใช้ AIS Cloud PC นะครับ โปรแกรมตัวนี้ต้องเข้าไปเว็บ AIS Cloud PC นะครับ มันจะมีให้โหลดสำหรับเวอร์ชันบน Windows นะครับ ซึ่งณปัจจุบันมีแค่เวอร์ชัน Windows ยังไม่มีเวอร์ชันของ Mac ใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานหลักๆก็จะถูกจำกัดอยู่บน Windows เท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เราสร้าง User ก่อนนะครับ เพื่อ Access เข้ามาก็จะมีการยืนยันอีเมลด้วย เพราะว่าการตัวเราลืม password เขาจะได้มี พื้นที่ในการส่งไปสำหรับ Reset Password นะครับหลังจากนั้นก็จะมี User Password ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถล็อกอินเข้าไปได้นะครับ ลองล็อกอินเลย ครั้งแรกที่เราล็อกอินเข้าไปนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณนึงเหมือนเรา install Windows นั่นเองนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาในการ setup นู่นนี่นั่นเข้ามา แต่ว่าไม่นานครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็มันจะเข้าสู่หน้าต่างที่เหมือน Windows 10 ทุกประการ การใช้งานใช้คำว่าเหมือน Windows ทุกประการนะครับ ไม่ว่าจะการลงโปรแกรมต่างๆ การจัดสรรโฟลเดอร์ การทำงานต่างๆนะครับ เราสามารถทำงานเนี่ยผมลอง test ให้ดูนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างจาก Windows ปกตินะครับ ก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือด้านบนนะครับ ถ้าเราใช้งานบนเวอร์ชัน Windows เนี่ยมันจะมีหน้าต่างเล็กๆ ที่เราเปิดมานะครับ เพื่อจะเลือกได้ว่า disconnect restart net monitor ก็จะดูเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าเนี่ยอินเทอร์เน็ตของเรามีความเสถียรขนาดไหนนะครับ ดาวน์โหลดอัปโหลดต่างๆนะครับ เพราะว่าเนื่องจากทุกอย่างมันทำอยู่บนคลาวด์เนี่ย ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตที่มันไม่ดีนะ มันก็จะมีปัญหาในการกระตุกการหน่วงมากกว่าปกตินะครับ มันก็จะส่งผลต่อการใช้งานด้วย แล้วก็ตัว device นะครับ ตัวนี้ device มันก็จะ access เข้ามาตัวเครื่องของเราได้นะครับ สามารถดูดิสได้หรือใครที่อยากจะดึงไฟล์งานจากเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เข้าไปบน Cloud PC ของเรานะครับ เราไม่สามารถลากไฟล์เหมือน VMware ได้ VMware นี่คือสามารถเปิดจอเล็กแล้วลากใส่เข้าไปได้ แต่ว่าจะอยู่ที่ตัว device ตรงนี้นะครับ เราสามารถ add folder ได้เลย แล้วเราก็เลือกได้ว่าสมมติเราอยากให้โฟลเดอร์ตัวไหนเข้ามา access ที่เราเข้ามาทำงานในเครื่องนี้ได้นะ ผมเลือกสักอันหนึงแล้วกัน ผมจะมีพวกก็select folder ไว้ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะ add มาเป็น Network Drive ในเครื่องเรานี่เห็นป่ะเนี่ยมาแล้ว ก็จะมีรูปที่เรา add เข้ามาเป็นโฟลเดอร์นี้อ่ะผมลากให้ดูนะครับเนี่ยหน้าต่างมันจะมีอาการแบบเป็นเฉพาะกรอบนะครับ จะไม่smooth เหมือนเวลาเราใช้งานบน Windows นะครับ อันนี้เราสามารถใช้งานได้แล้ว นอกจากนั้นนะครับ เราก็สามารถ access พวกพอร์ต USB กล้องเว็บแคมสามารถ access เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตคอมต่างๆ พอร์ต แล้วก็ถ้าใครมีไดรฟ์ DVD printer ก็สามารถใช้งาน add ผ่านตรงนี้ได้หมดนะครับ คือเหมือนใช้เครื่องเราจำลองเพื่อ access งานเข้าตัว Cloud PC ได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเมนูตัว setting นะครับ เราสามารถ setting เรื่องของการใช้งานทั่วๆไปได้นะครับ Picture Quality ตอนนี้ยังได้แค่ Full HD แล้วก็ การใช้งานตอนนี้นะครับ AIS Cloud PC เขาแนะนำให้ใช้งานแค่ในประเทศเราเท่านั้น เพราะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ต ถ้าเพื่อนๆไปต่างประเทศ ผมคิดว่าอาจจะ access เข้าไม่ได้หรือ access เข้ามาได้ แต่จะช้ากว่าปกติ เพราะฉะนั้น AIS เขาเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของ Audio เรื่องของ Health ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ปกติเหมือนตัวโน้ตบุ๊กต่างๆ สามารถใช้คำสั่ง Control Alternate Delete ได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีเรากด Control Alternate Delete อาจจะไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันจะถูก access เข้าเครื่องปกติของเรา เพราะฉะนั้นเราสามารถกดตัวนี้ได้ สามารถกด Minimize ได้ กดตัวนี้นะครับ ย่อ มันก็จะย่อเป็นหน้าต่างเล็กๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะเห็นตัวหน้าต่างของตัวโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ก็สามารถใช้งานเนี่ย สมมติเราสามารถใช้งานคู่กันได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าโน้ตบุ๊กหรือ PC ของเราต่อหลายจอ ตัว device ในตัว AIS Cloud PC มันก็จะ detect เป็นหลายจอเช่นเดียวกันเหมือนเราใช้งานได้เหมือนเครื่องเราเป็นแค่เป็นทางผ่านที่สามารถใช้งานได้นะครับ ผมโชว์รายละเอียดสเปคให้ดูแล้วกันนะครับว่าสเปคเครื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับผมซื้อแพ็กเกจตัวเริ่มต้นนะครับ299 ตัว CPU AMD เป็น EPYC นะครับ 2.79 นะครับแล้วก็ RAM 8 GB ตามที่ เราซื้อแพ็กเกจเอาไว้นะครับถ้าใครที่ซื้อแพ็กเกจสูงกว่านี้ก็จะได้ CPU ที่ core เยอะขึ้นแต่ก็น่าจะรุ่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัว RAM เป็น 16 GB รวมไปถึงตัว Windows ที่เราใช้งานตอนนี้จะเป็น Windows Server 2019 นะครับหลักการน่าจะคล้ายๆกับใครที่ไปร้านเกมแล้วจำเป็นต้องล็อกอินเข้าเครื่องแม่นะครับเพราะว่าเขาประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาซื้อซอฟต์แวร์ตัวเครื่องแม่แล้วเราก็สามารถ access เข้าไปจากทุกเครื่องในร้านเกมได้นะครับหลักการคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นระบบที่ใหญ่กว่านั้นมากพอสมควรนะครับนอกจากนั้นนะครับตัวไดรฟ์ตัวเครื่องนะครับเขาตัวเนี้ยตามแพ็กเกจจะเป็น500 กิกใช่ไหมครับเขาก็จะแบ่งเป็นตัวไดรฟ์ C กับไดรฟ์ D มาให้อยู่แล้วนะครับ Access ตัวไดรฟ์ที่เป็นไฟล์แบบ ISO นะครับการใช้งานผมว่ามันก็คือการใช้งาน Windows อะเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับมันก็เนี่ยการใช้งาน speaker ต่างๆนะครับก็ใช้งานได้ปกติแล้วก็เดี๋ยวผมดูในส่วนของสเปคนิดนึงนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าสเปคต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับผมทดสอบมาได้คร่าวๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าสเปคแม้จะเป็น CPU ระดับ AMD EPYC นะครับแต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่าสเปคมันประมาณโน้ตบุ๊กที่ราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะครับเอาจริงโน้ตบุ๊กระดับ 10,000 บาทอาจจะให้ความรู้สึก performance ดีกว่านี้นะครับแต่ว่าถูกจำกัดด้วยอินเทอร์เน็ตด้วยถูกจำกัดด้วยสเปคที่เขาถูกลดทอนลงไปนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็น SSD นะครับ SSD ความเร็วการอ่านอยู่ที่ 1286 นะครับแล้วก็เถียนอยู่ที่ 542 ก็กลางๆนะครับจริงๆคือผมว่าเราแทบไม่รู้สึกหรอกเพราะว่ามันถูกจำกัดด้วย bandwidth ของอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ CPU นะครับเป็น AMD EPYC นะครับแล้วก็ตัว Core 2 Core 4 Thread นะเพราะว่าเขาโดนล็อกนะครับตามแพ็กเกจที่เราซื้อไหนขอดู ประสิทธิภาพนะครับ PC Mart คะแนนอยู่ที่ 2,622 คะแนนนะครับ ส่วน 3D Mark ไม่สามารถทดสอบได้นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นการ์ดจอ onboard ที่ไม่รองรับ DirectX 12 นะครับ ก็เลยใช้งานด้านกราฟิก ผมสำหรับผมไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ว่าถ้าใครที่เอาไปดู YouTube สามารถดูได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ นี่ผมดู YouTube ผ่านตัว Cloud PC นะ ถ้าเราดูเผินๆเนี่ยมันก็ smooth ดีนะ สามารถดูได้ใช้งานได้ อันนี้ผมไม่ได้เปิดลำโพงนะ เพราะเดี๋ยวเสียงมันจะตีกับคำพูด ก็ดูได้ปกตินะครับ แต่ว่ามันจะมีถ้าเราจับสังเกตมันจะมี lag นิดๆนิดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดฟังเพลงแล้วกัน ถ้าสมมติเราเปิดไปด้วยทำงานฟังเพลงไปด้วยเนี่ย เอ้ย อันเนี้ยไม่ได้รู้สึกถึงความต่าง แต่ถ้าเราดูที่โฟกัสเรื่องของการแสดงผลภาพอาจจะมีกระตุกนิดนึง แล้วก็ความละเอียดนะครับ สมมติลองปรับเป็น 4K ซิไหวไหมโอ้ก็หน่วงกระตุกกระตุกกว่าเดิมเห็นชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะดูผ่านตัว Cloud PC เนี่ย ผมว่าแนะนำ Full HD เนี่ยกำลังดีกำลังดีนะ คือไม่ได้รู้สึกมันกระตุกชัดเจนขนาดนั้นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการใช้งานบนตัวเครื่องโน้ตบุ๊ก Windows นะครับ สามารถใช้งานได้ปกติ และเดี๋ยวไปลองตัว Cloud Terminal กันว่าการใช้งานมันจะแตกต่างมากน้อยขนาดไหนครับ ต่อกันด้วยตัว ZTE Cloud Terminal นะครับ มูลค่า 1,990 บาทมาลองกันนะครับ หน้าตาล็อกอินก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ สามารถตั้งปิดเครื่องได้ user setting ต่างๆ นะครับ อันนี้มี debug mode มีตัว about นะครับ แล้วก็ตัว wallpaper พื้นหลังเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ตัวตั้งค่าทั้งขวาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปใน Windows แล้วล็อกอินให้ดูเนี่ยสเปค CPU 4 Core RAM 8 แป๊บหนึ่งขอปรับ resolution แป๊บหนึ่งหน้าตามันคล้ายๆตัว ที่เราล็อกอินใช้งานบน Windows เลยนะครับ แต่จะต่างกันก็คือจะมีเมนูด้านบนกับด้านล่างที่จะแตกต่างกันนิดนึงก็คือจะมีเรื่องของ disconnect reboot เช็คอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ setting ต่างๆ ตรงนี้ คล้ายๆกันนะครับ สามารถตั้ง quality picture ได้ ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดี แนะนำอาจจะลดเหลือ HD หรือ SD ก็ได้นะครับ แล้วก็การตั้งเรื่องของ USB access เราสามารถตั้งปิดได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากไปใช้งานข้างนอก แล้วกลัวใครจะมาเผยแพร่ไวรัสใส่เรา เราก็สามารถตั้งปิดได้นะครับ Debug Mode แล้วก็ตัว About นะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มมาถ้าเราใช้ตัว Cloud Terminal ก็คือเมนูด้านขวาครับ จะเป็นการตั้งค่า ซึ่งปกติถ้าเราใช้งานบน Windows เนี่ย มันจะสามารถตั้งผ่านตัวฮาร์ดแวร์ของตัว Windows ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้สามารถตั้งลำโพงได้ แต่ลำโพงมันไม่ได้มีในตัว Cloud Terminal นะครับ ลำโพงในที่นี้ก็คือการต่อผ่านบลูทูธตัว Cloud Terminal เนี่ยจะมีทั้ง Wi-Fi แล้วก็บลูทูธติดตั้งมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถ access ตัว Drive Bluetooth ตัว Wi-Fi ได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่อพวก dongle Wi-Fi dongle ตัวบลูทูธได้เลยนะครับแล้วก็ไมโครโฟนเปิดปิดได้แต่ว่าจริงๆ ตัวกล่องมันไม่ได้มีไมโครโฟนรับนะครับ แล้วก็ไม่มีลำโพงแล้วก็มีเรื่องของ local internet นะครับ อันเนี้ยจะเป็นการตั้งค่าอินเทอร์เน็ต สามารถต่อ USB LAN ได้ อันนี้ก็จะเป็น System Setting ต่างๆ นะครับ ตัว About ก็จะมีตัว Hardware Version System นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าหน้าจอ Resolution นะครับ แล้วก็ตัว Audio Mute Speaker ได้นะครับ Power Privacy ต่างๆ นะครับ ก็ Automatic เราสามารถตั้งปิดหน้าจอได้นะครับ กี่นาทีได้ อันนี้ปกติแหละ Network สามารถ Wi-Fi ตั้ง add ได้รองรับตัว Wi-Fi 5G นะครับ ไม่ใช่รองรับแค่ 2.4 ก็จะดีสำหรับใครที่ต้องการ network ที่มันเสถียรมากกว่านะครับ แล้วก็ผมว่าตัวกล่องเนี่ยก็สามารถรับ Wi-Fi ได้ไกลพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อินเทอร์เน็ตก็สามารถต่อแบบตั้งค่าต่างๆ DDoS DNS IPv6 ได้เนี่ยปกตินะครับ แล้วก็ตัว device นะครับก็จะตั้งเปิดปิดบลูทูธได้นะครับเนี่ยสามารถ search บลูทูธได้ด้วยนะครับ สามารถตั้ง pair ได้ ตัวนี้คือไม่ผมว่าครบเลยนะ เพราะว่ามีทั้ง Wi-Fi มีทั้งบลูทูธเลยไม่ต้องต่อเพิ่มขาดก็แค่คีย์บอร์ดเมาส์ที่เขาไม่ได้แถมมานะครับ ซึ่งเราสามารถต่อ USB ได้ อันนี้ก็ตั้งความเร็วเมาส์ได้นะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่า device นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะมีพวกตัวเวอร์ชันที่เราสามารถอัปเดตได้นะครับ ตั้งค่าอื่นๆ อะไรเงี้ยก็สามารถตั้งค่าได้หมด หลักการเครื่องนี้ก็คือเหมือนตัวกล่องคล้ายๆ ตัวลักษณะของ Apple TV แล้วกันที่เราสามารถต่อเชื่อมต่อล็อกอินแล้วก็สามารถดูการใช้งานได้นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย เวลาต่อเปิดเครื่องแล้วเนี่ยมันจะมีไฟสถานะสีเขียวอยู่นะครับ ซึ่ง USB Type C เนี่ยแม้จะต่อจากคอมที่ไม่ได้เปิดนะครับ ไฟเลี้ยงก็เพียงพอสำหรับการใช้งานครับ เพราะฉะนั้นใช้ไฟน้อยมากๆนะครับ จริงๆต่อ power bank ผมว่าเผลอๆก็ได้นะ แต่ปัญหาคือจอเราไม่มี เพราะฉะนั้นต่อ power bank เพื่อใช้งานกล่องนี้ผมว่าก็สามารถทำได้นะ แล้วก็มี Wi-Fi ในตัวถ้าขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้มี HDMI Type A ข้อเสียคือ Type A เป็น 2.0 นะ มันไม่ได้ access เร็วเท่าไหร่ แต่ก็เข้าใจได้ว่าเพราะว่าสมมติต่อให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เป็น USB 3 โยนเข้าไปก็ติดเรื่องของอินเทอร์เน็ตอยู่ดีที่ต้องใช้เวลาพอสมควรผมลองแล้วใช้เวลานานอยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยกล่องแค่นี้เอง ก็อันนี้เป็นฟังก์ชันนะครับการใช้งานหลักๆของตัว ZTE Cloud Terminal ครับ ล่าสุดนะครับ AIS ปล่อยตัวแอปพลิเคชันบน Android แล้วก็ iOS มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อย่างผมเนี่ยโหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ของ iPhone เมื่อ Connect ครั้งแรกนะครับ จะขึ้นเลยว่า Network is good นะ คือพร้อมใช้งานด้วย แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลย หลังจากล็อกอินแล้วนะครับ ก็จะมีหน้า Connect กับเครื่องของเรานะครับ แล้วก็จะมีตัวหน้า Setting ด้วย อันนี้ก็คล้ายๆกับตัว ที่เราล็อกอินบนเครื่อง PC หรือตัว Client นะครับ แล้วก็ Connect เข้าไปเลย อนุญาต iPhone ในทำเยอะจริง นี่ ไง <laughs> เราใช้ Windows บน iPhone เป๊ะๆเลยนะครับ โดยหลักๆนะครับ เราสามารถเนี่ยลาก cursor เมาส์ได้ สลับหน้าต่างได้นะครับ ปกติแล้ว iPhone มันซูมไงวะ อ๋อ <laughs> กำลังจะถามเลยซูมไงนี่ แล้วก็ขยายเลยเนี่ยอยากซูมเท่าไหร่ก็ซูมไป อาจจะมีหน่วงๆนิดๆนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้เหมือนตัวเครื่อง Client แล้วก็ตัว Windows ได้เลยนะครับ เราก็สามารถกดสั่งงานเปิดโปรแกรมต่างๆได้ แล้วก็จะมีตัว shortcut อยู่ด้านบนนะครับ สำหรับการตั้งค่าต่างๆ เฉพาะในส่วนของบนสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้สามารถย่อหน้าต่างได้ขยาย อันนี้ขยายนะครับ ขยายย่อ จริงๆ ซึ่งเราสามารถใช้ซูมได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการใช้ cursor mouse นะครับ แทนการ touch ก็จะมี cursor mouse แล้วก็ คีย์บอร์ด นะครับ ก็สามารถเปิด Virtual Keyboard ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ถ้าในกรณีที่สมาร์ทโฟนของเรารองรับพวกอย่างเช่น Samsung DeX แล้วกันครับ สามารถต่อคีย์บอร์ดเมาส์ได้ หรือต่อคีย์บอร์ดเมาส์แบบบลูทูธก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน สามารถต่อ Type C หรือทำ mirror จอต่างๆเนี่ยเหมือนเราใช้งานบนสมาร์ทโฟนปกติเลยนะครับ ถ้าเครื่องไหนรองรับการต่อ Type C เป็น hub ต่อคีย์บอร์ดเมาส์ก็สามารถทำงานได้ หรือต่อเป็นเมาส์คีย์บอร์ดบลูทูธไร้สาย ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันเหมือนใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์เลย บนสมาร์ทโฟนนะครับจออาจจะไม่ใหญ่อาจจะใช้งานไม่สะดวกแต่ว่าตัวแอปพลิเคชันแน่นอนครับมันรองรับบนแท็บเล็ตด้วยเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้งานแท็บเล็ตโดยเฉพาะแท็บเล็ตที่มีพวกคีย์บอร์ดเมาส์เสริมอะไรอย่างเงี้ย touchpad แยกก็สามารถใช้งานได้ หรือบางทีเราอยากไปใช้งานข้างนอกก็เปิดขึ้นมาใช้งานได้สะดวกกว่าการใช้งานบนโน้ตบุ๊กหรือตัว Cloud Pocket PC ครับสรุปส่งท้ายนะครับสำหรับ AIS Cloud PC นะครับจากตอนแรกเนี่ยที่รองรับบนแค่โน้ตบุ๊กบน PC นะครับ Windows หรือตัว Cloud Pocket PC เท่านั้น ล่าสุด AIS เขาอัปเดตให้รองรับตัว iOS Android นะครับทำให้เราสามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้นบนสมาร์ทโฟนบนแท็บเล็ตซึ่งผมว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่บางทีต้องการแก้งานและยังเดินทางอยู่นะครับ เราสามารถเปิดสมาร์ทโฟนเปิดแท็บเล็ตขึ้นมา เพื่อทำงานสรุปต่างๆ ได้ หรือกระทั่งนักเรียนนักศึกษาที่บางทีเราไม่มีโน้ตบุ๊กหรือเราต้องใช้งานเครื่องที่เป็นเครื่องสาธารณะตามร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ตามหอสมุดต่างๆนะครับการมีตัว Cloud PC เนี่ยทำให้เราสามารถใช้งาน PC ที่ไหนก็ได้ และไม่ต้องกังวลเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับรูปแบบของ Cloud PC คิดว่าเหมาะสมสำหรับการใช้งาน หรือว่าเอาจริงๆไปซื้อเครื่อง PC Notebook ดีกว่าครับ